สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการคุยกันเรื่องลูกๆสี่ขาประสาหมอชัยวลัญช์รายการดีๆที่ให้ความรู้ที่ดีและถูกต้องในการดูแลสุขภาพลูกๆสี่ขาของท่านโดยสัตวแพทย์กับผมหมอแดงนายสัตวแพทย์ชัยวลัญช์ตุนาควันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของหินปูนกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับหินปูนหรือหินน้ำลายนะครับก็เป็นการสะสมของคราบพวกแบคทีเรียนะครับรวมกับพวกคราบของเศษอาหารที่เกาะอยู่บนผิวฟันนะครับซึ่งมักจะพบในน้องหมาน้องแมวที่กินอาหารเปียกนะครับมันจะไม่ค่อยช่วยในการขัดฟันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหินปูนค่อนข้างเยอะหรือโดยเฉพาะในน้องหมาน้องแมวที่กินอาหารคนนะครับก็จะมีหินปูนเกาะค่อนข้างเยอะ น้องหมาพันธุ์เล็กนะครับเช่นพันธุ์พุดเดิ้ลพันธุ์ปอมเมอเรเนียนชิวาวาชิสุนะครับก็จะมีโอกาสในการเกิดหินปูนได้มากกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ สำหรับข้อเสียของหินปูนนั้นนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของการเกิดเหงือกอักเสบเกิดภาวะเยื่อหุ้มฟันอักเสบหรือว่าเหงือกร่นนั่นเองนะครับการติดเชื้อพบฝีหรือว่าหนองที่ฟันได้นะครับ มีอาการเจ็บนะครับเมื่อเคี้ยวหรือว่ากลืนอาหารทำให้น้องหมาเนี่ยหรือว่าน้องแมวไม่ค่อยอยากเคี้ยวอาหารนะครับก็จะเกิดปัญหาที่ระบบทางเดินอาหารตามมาเนื่องจากว่าอาหารที่เคี้ยวนั้นมันไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เคี้ยวจะรู้สึกเจ็บแล้วก็ปวดฟันในค่อนข้างมากนะครับเกิดความเครียดนะครับซึมแล้วก็ทานอาหารได้น้อยลงด้วยนะครับ ก่อให้เกิดโรคปริทนนะครับอย่างรุนแรงทำให้เกิดกลิ่นปากอย่างรุนแรงตามมาซึ่งบางครั้งเราจะพบว่าคุณพ่อคุณแม่คงสัมผัสดีนะครับว่าในกรณีน้องหมาที่มีหินปูนมากๆเนี่ยนะครับ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับและอันดับสุดท้ายนะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คืออาจจะมีการติดเชื้อที่ฟันแล้วก็เกิดภาวะโรคหัวใจตามมาได้นะครับสังเกตว่าน้องหมาที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจากการที่มีหินปูนหรือมีการติดเชื้อที่ฟันนั่นเองนะครับซึ่งในคนก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ สำหรับการป้องกันนะครับการเกิดภาวะหินปูนนะครับอันดับแรกก็คือ 1 ก็คือ ให้กินอาหารเม็ดนะครับซึ่งก็จะเป็นอาหารที่ช่วยในการขัดฟันนะครับโอกาสที่จะเป็นหินปูนก็จะน้อยกว่าน้องหมาน้องแมวที่กินอาหารเปียกเป็นหลักๆนะครับการขูดหินปูนนะครับก็จะเป็นการขจัดเอาคราบน้ำลายนะครับคราบหินปูนนี้ออกไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับซึ่งก็คงจะเหมือนในคนนะครับซึ่งก็ต้องขูดกันเป็นประจำอาจจะทุกๆ6เดือนหรือทุกๆ1ปีนะครับถ้าเกิดว่าเราพบมีการอักเสบของฟันนะครับเราก็ได้รักษาด้วยนะครับตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยน้องได้มากทีเดียวนะครับการใช้เจลนะครับหรือใช้น้ำยาที่มีส่วนช่วยในการที่ป้องกันการเกิดหินปูนนะครับซึ่งก็มีหลากหลายอยู่ในท้องตลาดนะครับและ ร่วมกับการแปรงฟันนะครับด้วยยาสีฟันสำหรับน้องหมานะครับไม่สามารถใช้ยาสีฟันของคนได้นะครับน้องหมาจะไม่ชอบนะครับซึ่งยาสีฟันในน้องหมาเนี่ยก็จะมีรสชาติที่น้องๆชอบนะครับซึ่งก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับน้องหมาไปด้วยนะครับ สำหรับการแก้ไขนะครับเมื่อน้องหมามีหินปูนก็คงจะมีวิธีเดียวนะครับนั่นก็คือการพาไปพบสัตวแพทย์และทำการขูดหินปูนนะครับร่วมกับการให้ยารักษาโรคที่เกิดขึ้นนะครับถ้าไปขูดแรกๆก็คงจะไม่มีโรคอะไรเกิดขึ้นก็จะเป็นการขูดหินปูนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปขูดตอนที่มีโรคมากๆเนี่ยบางน้องนะครับขูดเสร็จเนี่ยฟันหายหมดปากเลยนะครับนั่นก็คือเป็นโรคที่มีการติดเชื้อตามมานะครับแต่อย่างไรก็อย่าลืมนะครับ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าน้องเคี้ยวไม่ได้กินอาหารไม่อร่อยมันก็เหมือนเรานะครับทรมานมากเพราะฉะนั้นเรื่องหินปูนเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆแต่ไม่เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราหันมาดูแลและใส่ใจช่องปากของน้องหมาน้องแมวกันนะครับสำหรับวันนี้หมอคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ